สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่หมูจะพามาเยี่ยมพ่ออ้วนนะคะ มาเบิ่งพ่ออ้วนนำกัน พ่ออ้วนเป็นจังใด ไข้ขึ้นหรือยังนะคะ
สวัสดีครับแม่
ว่าสิบ่มาหา
มาอยู่พ่อ มาอยู่
โค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายใกล้ๆ
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีพ่อค่ะ
นมพ่อ เอาได้นมมาฝากมาต้อน
ขอบคุณหลายๆ
พ่อ เอา
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลาย
ให้แน่แล้วเนาะพ่อเนาะ
หัดย่าง
หัดย่างอยู่บ่พ่อ
ก็มันขัดขา
ขัดขาอยู่บ่ ยังเจ็บขาอยู่
เออ ขาตุ้ย บาดก็แห้งแล้ว
บาดก็แห้งแล้ว
แห้งแล้ว ติดแผลติดมี
ไข้แน่ละพ่อ ให้ส่วงให้เซา
เออ เรียกว่าลุกนั่งก่อนว่าตะกี้มันนอนลุกก็เลยหมู่ดึงขึ้น
เดี๋ยวนี้ย่างก็ได้
เออย่างก็อยู่ จับ
เออ เอา
จับน้ำมันย่างไว้
เอางวดที่แล้วมาให้เอฟซีเบิ่งท่านผู้ชมนะครับ งวดที่แล้ว
บ่เข้าเนาะเลขเนาะ
เลขวิ่งนี่แม่นเนาะพ่อเนาะ
เออ เข้าศูนย์
ศูนย์ ศูนย์นี่มา พ่อจับคู่บ่เข้า ศูนย์มาหาศูนย์ท่านผู้ชม
เออ แม่น
สามมาสามหลักร้อย พ่อจับให้แต่ 37 มันออก 377 พ่อ
ออก
สามไปหลักร้อย
เออ มันเป็นจังซั่นเนาะ
เลขวิ่งแม่นอยู่เด้
เออ แม่นอยู่
เออ แม่นอยู่
ใครอยู่กันเข้าได้
เออ
แต่ว่าสามมันที่ 37 มันบ่มีหาแล้วล่ะ มันก็เลยพลาดไปตัว
เนาะ มีแต่ไอ้ติดสอง ติดเจ็ด ติดเก้าเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
บ่มีหาก็เลยบ่มี 05 50
เออ บ่มีหา
เออ
ล่าง มี 50 เลข
เอา
จ้า บ่เป็นหยังค่ะแม่
ยับมาพี่มันแดดไม่หมู เอาพ่อ บ่เป็นหยังพ่อ ยับมาพ่อ เออ
มันก็ได้
จังได๋พ่อ งวดนี้ได้บ่
ก็ได้อยู่ แต่ว่าจักสิเข้าบ่เข้า
เออ เอานะครับ ผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ เอามาใส่เลขเด่น
ใส่รอบนี้
ใส่เลขเด่นเลขวิ่งพ่อ
แต่ว่าเลขว่าคักอยู่ มันจักสิเข้าบ่เข้า
จังว่าต่างมาเยี่ยมพ่อนำ เออ นึกว่าหาพ่อบ่ทันได้สบาย หาพ่อเพิ่นบ่ได้คำนวณให้
ไคแน่แล้ว
ไคแน่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ไคแน่แล้ว
เออ เอฟซีเพิ่นก็ถามหาหลายหลาย
นี่ละบาดนี้ 1 มีนานี่
เอา
เนี่ย
นะครับท่านผู้ชม
นี่
นี่ สองกับห้า
เนี่ย เออ
1 มีนาคม 2568 นะครับ พ่ออ้วนนะครับ เลขวิ่งเลขเด่นสองกับห้านะครับ 23 27 28 นะครับ หลักสอง โอ้ 27 นี่คือมาดังคักเถอะพ่อ
ดัง
งวดนี่ เออ ไปใส่ก็มีแต่ 27
มักตัวนี้ดิ
พ่อก็มัก 27 บ่
27 คือกันติพ่อ
มัก
หลักห้า 53 57 58
หลักห้ามักตัวนี้บัดนี้
หลักห้ามัก 53 บ่พ่อ
เออ มัก 53
สองกับห้านี่ตัวใดเด่นกว่ากันล่ะพ่อ
ห่วย คือว่ามันห้ามีแล้วสิเด่นกว่า
ห้าบ่พ่อ ห้าเด่นกว่าสองบ่
เออ ว่าเด่นกว่าสอง
ห้าเด่นกว่าสอง ถ้าให้เน้นเน้นหลักห้านี่บ่พ่อ
เออ เน้นหลักห้า
เออ ถ้าหลักสองนี่มัก 27
เออ หลักสองมา 27 อยู่
ถ้าห้านี่ให้วง 53
ถ้าหลักร้อยเอาใส่ก็ 8
8
เออ
827
เออ 8
853
เออ 853 827 ได้
827 853 หลักร้อย
เออ หลักร้อย 8
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ หลักร้อยเขียนให้เขาเจ้าเนี่ย
หลักร้อย โอ้ มัก 8 ติพ่อ
เออ 853
853 ก็เขียน 827 ใส่เพิ่นนำเนาะ
เออ
ตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ
เออ ตัวเน้นสองตัว คู่เท่านี้ละ
สองคู่เท่านี้ ถ้าเน้นหลักสองคือ 27 ถ้าเน้นหลักห้าคือ 53
เออ คือ 53
โอ้ ใครแน่ ย่างเองได้ไปพ่อ
ก็ได้อยู่ ได้จุจะ
จุจะ จุจะ มันบ่
เจ็บ มันจะเจ็บแฮง
มันยังขัดขาอยู่
เออ มัน เออ ย่างก็เจ็บอยู่นี่ นี่
ยังขัดอยู่ขาโตอยู่ พ่อว่า ยังขัดอยู่ขาโตอยู่
เออ มันขาโตอยู่นะ
อายุหลายธรรมดาท่านผู้ชม
มันหนักหลาย แต่ว่าลดเป็น 7 กิโลแล้วล่ะเห็น
เบิ่งทรงพ่อก็เป็นสีซอบๆ อยู่เนาะ ซอบลง
จอยกัดจอย
ลดลง
ค่ะ
มันหนัก
น้ำหนักลดลง
ตะกี้ 83 เออ 83 ลดลงหน่อย
เออ
7 กิโล
โอ้
7 กิโล
ก็ไคแน่ เอาก็จะส่วงก็จะเซาแล้วพ่อ
เหลืออยู่ 76
เออ นะครับ
75 76
แต่ว่าเอฟซีก็รอนะครับ
รอสิ
เออ เอาไปหาพ่ออ้วนเนี่ย นับเลขวิ่งพ่ออ้วนตัวใดนะครับ ได้มาแล้วท่านผู้ชม งวดนี้ 2 กับ 5
2 กับ 5
ถามอยู่ <laughs> จังว่าพอดีท่านผู้ชม
2 กับ
เออ ก็พูดนะครับ มาแต่เจริญศิลป์พุ้นเด้ ไปหาพี่สาว
โอ้โห เจริญศิลป์
อำเภอเจริญศิลป์พุ้นพ่อ ย่างมาพี้เลย
ไกลอยู่
ไกลแม่ ไกลก็เลยว่า เออ เอฟซีเพิ่นถาม ก็พอดีแล้วมาเยี่ยมพ่อเพิ่นนำ
เอาเยี่ยม
เอา เดี๋ยวบ่
ไคแน่แล้ว
ไคแน่แล้วอยู่นะพ่อเนาะ ไก่จะส่วงไก่จะเซาละ ไก่จะโชคไก่สิหมานแล้วบาดนี้งวดนี้พี่น้อง
เออ ให้หมานเลยงวด เขาปังๆ
เออ กินข้าวแซ่บกินหยังบ่ล่ะพ่อ
เขากินข้าวต้ม
กินข้าวต้มบ่พ่อ
จั่งอืดง่าย
อ๋อ กินข้าวต้มจั่งง่าย
เหนียวมันทำอืดยาก
เออ พ่อเพิ่นว่ายังขัดขาอยู่พี่น้อง
ยังขัดขา
ผู้เฒ่าก็ธรรมดา อายุหลายนะครับ
ขัดขาแล้วก็เจ็บ ขัดโค้งนำจักหน่อยละ
แต่บ่าวเฒ่าคันเฮ็ดหยังหนักๆ แน่ก็ยังปวดคิงท่านผู้ชม
เพราะว่าอันนี้มันต่ำกับข้อรถเนาะ
ท้องนี่บ่พ่อ
ท้อง
ก็เลยเจ็บท้องแน่
เออ ขานี่ฟาดเนาะ
ก็ระบมไปเนาะ
เออ
ต่ำตึงกับฟาดแล้วที่ขาก็ได้ เกือบกับฟงไปไกลไป เขาไปมาให้อยู่
<laughs>
ว่าขานี่ ฟาดรถ บาดนี้ก็บาดนี้น้อย อย่าปากเด้อเด็กน้อย บ่ได้จับสูไปใส่
มาทางพี้ลูก มาทางพี้แล้ว หลักร้อยพ่อเพิ่นว่า 8
เออ 8
ท่านผู้ชม จับใส่ 53 นี่เนาะพ่อเนาะ
เออ จับใส่ 53 นี่ละ 853
แต่ 827 เนาะพ่อเนาะ
827 853
แต่ว่า 2 กับ 5 นี่เน้นที่หลัก 5
เออ หลัก 5
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
เอา นี่ละ
เขียนตัวใหญ่ๆ ให้เอฟซี
ตัวใหญ่เบิ่งบัด
พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผม พ่ออ้วนนะครับผม 1 มีนาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ หาเฮามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
เออ มัก มักแล้วก็กลับตัวนำ
กลับตัวด้วยนะครับ เลขวิ่งเลขเด่นท่านผู้ชม 2 กับ 5 เด่นที่ 5 นะ พ่อมาเน้นที่ 5
เออ
นะครับ
เด่นที่ 5 อาจจะเป็น 35 สิก็ได้นะ
กลับตัวนำบ่ว่า
กลับตัว เออ กลับตัว
หลัก 2 23 27 28 นะครับ หลัก 5 53 57 58 จอท่านผู้ชมนะครับ
เอา
พ่ออ้วนนะครับผม 1 มีนาคม 2568 นะ เป็นแนวทางได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ หาเฮามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
หาเข้าหาหลุด มีธรรมดา
เลขวิ่งเลขเด่นพ่อเพิ่นก็ถือว่าเดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมามาถึง 0 มาถึง 3 เอานะครับ เอฟซีผู้เพิ่นถามนะครับ เลขวิ่ง 2 กับ 5 นะครับ เด่น 2 กับ 5 เน้นที่ 5 นะครับ เป็นชุดบนล่างท่านผู้ชม หลัก 2 23 27 28 นะครับ หลัก 5 53 57 58 นะครับ หลัก 2 พ่อเพิ่นว่าเน้นที่ 27 เลยนะครับ
27
หลัก 5 นี่ให้เด่นที่หลัก 5
53
53 ตัววงนะครับ
ตัวเด่นคัก ตัวมักคัก
แต่ว่าให้เน้นหลัก 5 53 57 58
เออ เน้น
ถ้าเน้นๆ คือ 53 หลักร้อย 8 นะครับ 827 853 นะ ผู้ใดมัก 823 828 857 858 ก็จับใส่เอานะครับท่านผู้ชม เอา เพื่อได้โชคได้หมานนะพ่อเนาะ
เนี่ย
สัญจรที่พ่องวดนี่ สัญจรพังงา
โอ้ ออกอยู่พังงาบ่
แม่น สัญจรท่านผู้ชม
วันที่ 1 เลยเนาะ
ครับ วันที่ 1 มีนาคม 2568 นี่ละพ่อ
มันวันเสาร์บ่
เออ
แม่นค่ะ ออกวันเสาร์
ออกวันเสาร์ท่านผู้ชม
จ้ะ
มันวัน 28 เนาะ เดือนนี้มี 28 มื้อ
เดือนกุมภามี 28 มื้อ
เอ้า แต่ว่า 28 นี่ก็งามดีเนาะพ่อเนาะ
เออ 28 มื้อ
เออ เออ เอา นะครับ
เอา
ก็ให้ส่วงให้เซาเนาะพ่อเนาะ ก็ไคแน่แล้ว
ไคแน่
แต่ก็ยังขัดตาขาเท่านั้น
เออ ขัดขา
ขัดตาขาเนี่ยพ่อ พ่อ รถ
ลุกยาก
มอไซค์ชนท่านผู้ชม ไปชนกับรถอีแต๊กเข้านี่ละ แต่บ่เป็นหยังละ ก็ไคแน่ละละ
เออ ชนรถไถมันเขา
เออ
ขี่บ่ทันได้มอไซค์สองพัน สอง
ผู้เฒ่าก็จะเจ็บแน่ เจ็บคิงแน่ท่านผู้ชมนะ ผู้เฒ่าพ่อเพิ่นก็อายุหลายแล้ว
ตาบ่แตกรถ
อายุเท่าใดแล้วพ่อ
70
70 ท่านผู้ชม อายุ 70 บ่แน่เด้ จะมางวดนี้ งวดที่แล้วลงให้เอฟซีเด้ 70 71 เบิ่นบ่พ่อ
เออ แม่น
70 หรือ 71
เออ
70 ติพ่อ 70 ปี ปีนี้
70 เกิด 2497
พ่อเกิด 2497
เออ 97 ออกดีไป
เอ้า 2497 ปีนี้มัน 68
ออกดีดี
เรียกว่าเป็น 70 71
68
ปีนี้ 68 บ่ 71 บ่พ่อ
เออ ก็ดีอยู่นี่ล่ะ
71 7
เออ
เข้า 71 ท่านผู้ชม อายุพ่อ
ยายก็ 60 อัน 66 67 นี่ล่ะ ผู้นั้นน้อยๆ อันก็ได้
เอานะครับท่านผู้ชม
ว่าอายุ 60 ยังว่าล่าอายุ 40
เอาผู้ใดรอเลขเด่นเลขวิ่ง
นี่ละ นี่ละ เอาไปซื้อเลย
เลขเด่นเลขวิ่งพ่ออ้วนนะครับ 2 กับ 5 นะครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นเด่นที่ 5
เอาจ่อๆ นี่ละ มันจะดีแล้ว
หลัก 2 23 27 28 หลัก 2 พ่อเพิ่นเด่นให้ 27 ท่านผู้ชม หลัก 5 เน้นหลัก 5 53 57 58 วงกลมที่ 53 นะครับท่านผู้ชม สามตัวหลักร้อย 8 827 853 นะครับ เอานะครับ ขอบคุณพ่ออ้วน
จะจ่อมือนี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
ให้ส่วงให้เศร้าพ่อ
ค่ะ
ให้โชคให้หมานเลยนะพ่อเด้อนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณยูทูบเบอร์
ให้โชคให้หมานนำกันนะพ่อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ